ขอให้มาใช้อินทรีย์เพียวทีเถอะแล้วจะติดใจ มันเห็นผล มันเขียวแล้วมันเข้มข้น ใบมันหนา เหมือนว่าคนเลือดร้อยโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนต้านทานต่อโรคเพียวมันเอาอยู่ กลางวันแดดเปรี้ยงๆท้าได้เลยไปดูเลยไม่มีคำว่าเหี่ยว ถ้าธรรมดาฝนตกโรคลาเข้า อันนี้ไม่มีกระทบกระเทือนเลยสบาย ในใจผมพอมาทำผมเห็นผลมางี้ ผมก็พอใจผมแล้ว มั่นใจเพียวถึงได้ไปเอามาไงคิดอยากจะได้พืชดกงาม แข็งแรง ก็มาใช้เพียวอย่างผม ผมก็ว่าผมมาเดินถูกทางก็คือมาเจอเพียวนี่แหละ
ซุปเปอร์เพียว ขวดเดียวเอาอยู่ โปรโมชั่น ช่วงแนะนำสินค้า ซื้อซุปเปอร์เพียว 2 ขวด